นี่ครับ ปนพุ่นมา นี่ ฮัลโหล แล้วหาเห็ดนะครับ สตาร์ทดอยอ่ะพี่ พอเจอรถละ
เออ
เป็นไง
ต่อหน่อย
คนบอก มันจริงขนาดนะ ลม เฮ้ย นี่ครับ วันนี้ได้เห็ดแล้วครับพี่ เห็ดแดง
เห็ดแดงครับ
แดงโอ้โหแดงชมพู นี่ครับอืม
สีม่วงสีม่วง อันนี้ไม่ดีแล้วเนี่ยขว้างเลยเนี่ย ทิ้งเลย
หาเห็ดหาหน่อหน่อไม้ไล่ ลมลื่นมาก
สายนอนเนี่ยดงดงหน่อไร่ครับ
นั่นแหละกันหน่อไม้ไล่ หน่อน้อยๆนี่ครับดงป่าไผ่ ดงป่าไผ่ครับ เออเน่าเนี่ย
มันจะอยู่ลึกนะครับ เราต้องขุดครับขุดครับ
แกงหน่อใส่เห็ดครับ แกงเห็ดใส่หน่อครับ มันบนนั่นกับใจ อืม
ของมันอยู่ลึกนะครับ เราจะได้มาแล้วครับเอาละครับรออย่างนี้ครับเยอะแยะครับ
โอ้หน่อไม้บง
โอ้แหเว้ย
นี่นี่
นี่เราพูดอะไรพูดอะไรเอาพูดมาเลย
นี่
เราบุญไม่เต้เลย
นี่ครับ เฮ้เฮ้เฮ้นอนนอนนี่สามคนนี่
หนอลุงนี่ครับสุดยอดแล้วครับของป่าครับ
ข้ามหามหน่อย
ห้ามเนี่ยนั่งตั้งกล้องเลย
ยัก
มางัดหน่อกันครับ
มันแข็งว่ะมันแข็งเนาะ
นี่เหรอ ทิปได้เลยเนี่ย
นี่ นี่
นี่เกียร์
อืม